ไก่ จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้อง
แค่ขึ้นต้นเพลงมาก็ต้องนึกถึงต้นฉบับคุณสายัณห์สัญญากันแล้วนะคะ ไก่จ๋านะด้วยลูกเอื้อนลูกอ้อนหยอดคำทวงสัญญารักนะคะ
ค่ะ
ด้วยเสียงแหบเสน่ห์แบบนี้ มองไกลๆเหมือนไหมคุณคนนี้
คล้ายๆนะ
นะคะยังตรึงใจคนฟังมาหลายสิบปีค่ะ รวมถึงผู้เข้าประกวดเงาเสียงสายัณห์สัญญานะคะ นี่ก็เป็นเวทีวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรี ในงานครบรอบการจากไป 3 ปี 11 กันยายนค่ะ โดยเพลงไก่จ๋าเป็นเพลงที่ถูกร้องซ้ำเยอะที่สุดคุณกันดาบนเวทีนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าผู้เข้าประกวดเตรียมมาเขาบอกใจตรงกัน
ใจตรงกัน
โปรดเชื่อถือข้างในใจนี้ดี ไม่มีเงิน
ฟังแล้วไม่ถึงกับเหมือนเป๊ะนะคะ แต่ว่าชัดถ้อยชัดคำมีจังหวะการร้องแบบร่องเสียงของคุณสายัณห์เลยค่ะ ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นแชมป์นะคะ ซึ่ง 25 คนบนเวทีเนี่ยมาจากทั่วทุกภาคเลยคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าคนรักเพลงของสายัณห์เนี่ยยังมีอยู่ทั่วประเทศนะคะ จากชื่อเสียงในวงการก็สั่งสมมานานกว่า 30 ปี ถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วก็เจ้าของวงดนตรีใหญ่ที่โด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะ
ขนาดที่ว่าครูชลธีทานทองนะคุณอภิยานักแต่งเพลงคนสำคัญของเรานะคะเคยออกปากเลยนะว่าแหมดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆตลอดชีวิตการเป็นนักร้องก็มีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วนะคะบันทึกเสียงเอาไว้นับพันเลยค่ะและด้วยเอกลักษณ์น้ำเสียงหวานปนเศร้านะคะเข้าถึงอารมณ์เพลงถึงตัวจะจากไปแล้วแต่แฟนเพลงยังนึกถึงส่งผ่านงานรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์สัญญาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จริง ๆ แล้วเพลงพี่เป้าเราร้องยากมากที่สุดเลย เพราะเป็นแหบมหาเสน่ห์ไม่มีนักร้องคนใดที่ร้องเหมือนผมกล้ารับประกันได้เลยไม่มีหรอก นอกจากฟังกันผ่านๆไปจะอาจจะมีเงาเสียงของพี่เป้าอยู่บ้างคล้ายๆกันแบบเนี้ย ที่เหมือนเลยคงจะยากยากมากเลย
เวทีที่ผ่านมา2 ปีก่อนเนี่ยจะรับเฉพาะศิลปิน จะไม่มีท่านผู้ชมหรือว่าแฟนเพลงเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยคิดว่าจริง ๆ เราน่าจะให้โอกาสแฟนเพลง โดยเฉพาะเขาจะมีแฟนคลับของคุณสายัณห์สัญญาอยู่กลุ่มใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยเขาชอบเพลง แล้วก็ชอบเพลงพี่เป้า แล้วก็ชอบร้องเพลงพี่เป้าร้องดีๆหลายคนเลยนะฮะเราก็เลยคิดว่าน่าจะให้โอกาสคนกลุ่มนี้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราบ้างนะครับ
คุณเวลานำพาให้มาพบเธอ
คนลูกทุ่งไม่น้อยต่างมาร่วมงานกันด้วยใจนะคะ ตลอดกิจกรรมรำลึกถึงเป้าสายัณห์จัดเป็นเวทีใหญ่โตคุณผู้ชมคะ มีทั้งร้องเพลงแล้วก็ทำบุญนะคะ แล้วก็นำภาพชีวิตแล้วก็ผลงานของคุณสายัณห์สัญญา ตอนที่เป็นนักร้องนะคะ แล้วก็งานแสดงเนี่ยมาให้ดูด้วยตอนนั้นมีแสดงหนังนะคุณกันดา
ค่ะ
นะคะ มาให้ดูเป็นการรำลึกในรูปแบบซุ้ม แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์เล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ ที่จำลองมาเป็นสีสันนะคะก็คือรถตู้ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะเล่าถึงช่วงเวลาเดินสายร้องเพลงของคุณสายัณห์นะคะ
นี่
ซึ่งเวลานั้นเป็นวงใหญ่มาก มีรถตู้มากถึง 4 คัน
ค่ะ
ไม่พอค่ะ ไม่พอไปรถบัสอีก 2 คันนะคะสำหรับขนชุดหางเครื่อง และเมื่อแฟนเพลงรู้ว่ามีงานนะคะ ก็ไม่ต้องโฆษณาขายบัตรเหมือนวงอื่นๆเขาเพราะทุกคนจะมาลุมล้อมเลยค่ะ ซึ่งครอบครัวเพื่อนพ้องในวงการลูกทุ่ง แล้วก็คลื่นคนสุพรรณ ใช้คำว่าคลื่นนะ อันนี้คุณน้ำอ้อยบอกมานะ ก็คือเยอะจริงๆ ก็ตั้งใจให้มีกิจกรรมรำลึกทุกปีสื่อความ